ลิ้นจี่สามลูกให้วิตามินซี เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบ มิลลิกรัม เท่ากับความต้องการของร่างกายในหนึ่งวัน
อ่าเรื่องสุขภาพกันต่อเลยนะคะนอกจากเรื่องวิตามินแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมาบอกเล่าสำหรับหลายๆคนที่คนทานกาแฟบ่อยๆจะไม่มีอาการสมมติบางคนที่ไม่เคยทานทานแล้วแบบหัวใจมันเต้นผิดปกติ
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็กังวลบางครั้งก็กังวลว่าเป็นเพราะกาแฟหรือเปล่า
อืม
อา
หรือเป็นเพราะโรคนะคะคุณหมอบอกเลยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังเรื่องของการเต้นผิดปกติของหัวใจแต่ไม่ได้เกี่ยวกับกาแฟหรือสิ่งเร้าอื่นๆเลย
อ๋อ
โดยเฉพาะการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติจากหัวใจห้องบนและหัวใจห้องล่างนะคะ
อืม
เวลาเต้นเนี่ยอัตราการเต้นไม่คงที่แบบสม่ำเสมอ
อืม
ผู้ป่วยเวลามาโรงพยาบาลหลายคนพบปัญหาว่าพอเจอหมอปุ๊บ
ค่ะ
เต้นเป็นปกติค่ะ
โอ้หายเลย
พอออกจากโรงพยาบาลห่างหมอปุ๊บเต้นผิดปกติอีกวันนี้เขาก็เลยมีเครื่อง
ค่ะ เป็นอีก อืม
การตรวจการเต้นของหัวใจจับความผิดปกติแบบพกพาค่ะ
โอ้สุดยอด
ไม่ต้องเจอหมอละพกไปเลยฟังคุณหมอค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
การที่จะตรวจให้รู้เป็นหัวใจผิดจังหวะหรือไม่จะต้องได้ คลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะที่มีอาการพอดี แต่หัวใจเต้นผิดจังหวะบางชนิดเนี่ยเขาจะมาเยี่ยมเราเป็นช่วงสั้นๆ พอเราพาไปโรงพยาบาลก็จะหายแล้ว ก็ไม่สามารถจะตรวจพบได้ ทุกวันนี้เนี่ยเราก็พอจะมีเครื่องมือที่สามารถจะตรวจจับ หัวใจเต้นผิดปกติชนิดเป็นเป็นหายได้ โดยเราเรียกว่าเครื่องบันทึกหัวใจ แบบพกพา เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ เราก็เพียงแต่นำเครื่องนี้มาทาบที่หน้าอกกดปุ่มบันทึก หลังจากนั้นเราก็สามารถโทรมาที่ติดต่อโรงพยาบาล ขอส่งสัญญาณที่เราบันทึกได้ผ่านทางสายโทรศัพท์ ถ้าเป็นชนิดธรรมดาก็สามารถทำกิจกรรมต่อไปได้และโทรมานัดคุณหมอพบคุณหมอวันหลังได้ แต่ถ้าเป็นชนิดรุนแรงทางโรงพยาบาลก็จะแนะนำให้มาตรวจพบแพทย์โดยด่วนครับ
ขอบคุณนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์บัญชาศันสนีย์วิทยกุลนะเป็นแพทย์ที่ปรึกษาด้านโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะโรงพยาบาลรามคำแหงนะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง เจ็ด สี่ สาม เก้า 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 ค่ะ
ค่ะคลิปนะคลิปมาแล้วนะคะ
ค่ะ